ค่ะและวิถีชาวบ้านเนาะ มื้อนี้
แล้วก็น้องใหม่แสงทองพารวย
ยาย น้องใหม่แสงทองพารวยนำเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันมื้อนี้ยายน้องโฟสิมาขอโชคกับปู่ย่าไปไทยในมื้ออื่นเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ของวันที่16มื้ออื่นขอให้
ค่ะ
FC ทุกช่อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะขอให้เขาสามตัวปังๆ
<chuckles>
ยายน้องโพมาขอมื้อนั้นได้ตัวใดก็
เด้อค่ะ เมื่อนั้นเลยมาขอเล่าเมื่อนั้นได้125พอดีเลขมา 24จ้ะลงไปแต้มหนึ่ง
125 แต่เลขออก เลขออก 24
แต้มหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ถือว่าแต้มหนึ่ง
ลงไปแต้มหนึ่ง
มื้อนี้ยายน้องโพมาแก้มือเนาะ
แม่น
ค่ะขอ
มา
มื้อนี้
รัฐบาลไทยเนาะ
ขอปู่อีกรอบหนึ่ง
ขอ ไปไทยน้ำปูน้ำยาค่ะขอให้
ไปไทย
ตรงๆทั้งสองสามตัวเด้อ
ครับพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับ
<chuckles> ค่ะ
ตามยายน้องโฟ ไปขอปู่ขอยาครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ก็ยายน้องโพมาตามรัฐบาลไทยของ FC เป็นเรื่องพี่น้อง แต่ตอนยายน้องโพก็ ไป ขอครับพี่น้อง ขอเล่าไปขอก่อน พอดีออก24ถือว่าไปเที่ยง รอบนี้เพิ่นก็ได้มาขอใหม่ครับพี่น้องเพื่อไปตาม รัฐบาลไทยวันที่16ของมื้ออื่นครับพี่น้อง เรามาเบิ่งมาด้วยกันครับเราสิกากับดวงเนาะ เลขเด็ด ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา
มื้อนี้เราก็มาตามยายน้องโฟเนาะค่ะ มาจุดธูปขอโชคขอลาภปู่กับย่าเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะมื้ออื่น
ศรีสุโธ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ
ที่บ้านคนพดครับ รู้สึกว่า รักษาเด็กแม่แง่ ให้กับพี่น้องครับที่ตามยายน้องโฟนะครับพี่น้องครับมาขอ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่16มื้ออื่นครับพี่น้องครับ รัฐบาลไทย16มีนาคม2568นะครับพี่น้องครับ ที่ ลานปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปุเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอรหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุเด้อปู่ย่า ปู่ศรีสุทโธและย่าปทุมมา ลูกหลานได้มาขอโชคขอชัยในวันที่ 16 มื้ออื่นไปไทยเนาะ ขอให้ปู่ย่าประทานโชคลาภให้หลานเด้อ ในวันที่ 16 มื้ออื่นบ่าย 3 ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ เด้อ ปู่กับย่าซอยลูกซอยหลานเด้อ สาธุ
สาธุ
เมตตังจะมหาลาโภ ปิยะนาคะขันตะปริตตัง สามตัวตรงๆ ไปไทยในมื้ออื่นเด้อ
สาธุ สาธุไปด้วยกันเด้อ เอฟซีทั้งหลายครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาตามรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง สามตัวรัฐบาลไทยกับยายน้องโฟครับพี่น้องครับ เป็นการขอรัฐบาลไทยเป็นครั้งแรกของยายน้องโฟครับพี่น้องครับ
ขอให้มาสามตัวตรงๆ เด้อ ปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา ประทานพรโชคลาภให้ลูกให้หลาน ให้เอฟซีทุกๆ คน ทุกๆ ช่องค่ะ สาธุ
เอาครับพี่น้องครับ
รอลุ้นเลขธูปเนาะ
รอลุ้นเลขธูป ถามมา ซ้ำธูปให้ถามบ่ ครับ มื้อนี้
คิดฮอด อยากมาค่ะ อยากมาขอโชคนำปู่นำย่า ว่ามื้ออื่นไทยสิมา ไทยสิออก ก็เลยอยากขอโชค
ครับ
ให้กับเอฟซีเนาะ
ขอโชคนำปู่ย่า
ค่ะ เพื่อมาฝากพี่น้อง
ให้เอฟซีทั้งสามช่องเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นงวดนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่ขอไทย
แม่นค่ะ
ปกติยายน้องโฟเพิ่นสิขอแต่ลาวครับพี่น้อง
ค่ะ
พอดีมื้อนี้เพิ่นคิดอยากขอเลขรัฐบาลไทยของวันที่ 16 ให้เอฟซีเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าไปขอเลขไทยอยู่ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา อยู่ที่บ้านพงฟดครับพี่น้อง แต่ก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นที่เพิ่นขอไทย ปกติเพิ่นสิไปแต่ข้ามโขง มื้อนี้เพิ่นคิดจังใดดอกพี่น้อง เพิ่นอยากมาขอไทยเนาะ
ค่ะ
ยายน้องโฟคิดจังใดจึงอยากขอไทยเอฟซี
คิดฮอดปู่ย่า ปู่ย่า เหมือนมื้อปู่ย่าสิดลใจให้มาไหว้ อยากมาไหว้ อยากมาขอโชค ในวันที่ 16 นี้ ก็เลยได้มา
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีทั้งสามช่องเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ไปไทยนำกันมื้ออื่นขอให้
เนาะตามตัวแตกเนาะ
จ้าขอให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อ
<laughs>
FC สิได้นำกันทุกๆช่องเนาะ
ค่ะ พูดมาแล้วตัวแรก
ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปค่ะ
ยายหลวงพ่อเพิ่นก็อยากมาขอ FC เป็นรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง ของวันที่16มุมโอ้ย
ตัวแรกมาแล้วนะคะพี่น้อง8นะคะ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สองแล้วค่ะ ว่าจะเป็นตัวใด ตัวที่สองศูนย์บ่นะ บอลสินค้าน่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวไหน
เดี๋ยว น่าจะเป็น9
9อ่ะ8อะไรเนาะเราลุ้นค่ะ
862นี่งามแฮง
86นะคะพี่น้อง ตัวที่สองเป็น6
แต่เบาสังขารตัวที่3อยากได้2แม่พี่น้องสิได้บ่
เพราะว่า ธูป
สองบ้านตัวที่สาม
มันจะแตกเฉียงๆตรงเลข6นะบาสินค้าดูดีๆนะ
แม่น ธูปนี่แตกหากลางเลยมั้งเนี่ย
ไม่ผ่ากลาง
บ่
เป็น
เปียก
สิล่มมันงอกลาง
หักครึ่งหนึ่ง
เออใช่มันแตกตรงข้างๆเลข6
แต่ว่าแต กข้างๆเนาะ
ค่ะ
เน้น6เลยทีนี้
ลุ้นตัวที่สามเนาะ
มาแล้ว
อ้าวสิไหมบ่เราบัดนี้
0อีหลี
0นะคะเดี๋ยวนั้น
โอ้ย860จริงๆ
เห็นไหม
โอ้ยายหลวงพ่อบอกว่า860แหม860เจ้าเลย
ศูนย์ศูนย์นั่นบ่
<laughs> เออ
แพ้น้อง
เออ
860ของยายหลวงพ่อเลย
860
สมความ
โอ้โหสมพรที่เพิ่นคิดไว้
เข้าตรงๆ
เนาะสมความคิดความ
ก่อนตัวเลข
เออ
ตั้งใจ
จะจุด
860
ให้ปูจะให้ชัดเจน ยายน้องโพบอกว่าตัวที่สามคือศูนย์ศูนย์ออกมาจริงๆครับพี่น้องครับ
ยายหลวงพ่อว่ามัก0ขนาดใหม่บ่ทันเบิด กลายเป็น0อีหลีพี่น้อง
860นะคะพี่น้องชัดเจน มาสรุปเนาะ
เจอเลย
แม่นไม่บ่ได้ เอาเริ่มยัง
เอาเลย
ครับพี่น้องครับเดี๋ยว หลังจากจุดธูปออกมาชัดเจนนะให้ยายน้องโพสรุปให้กับ FC ได้รับทราบนะครับผมเชิญครับ
สรุปตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้มาขอนำปู่นำย่า ให้ตามที่หวังเด้อค่ะสุดท้ายว่า 60ปู่ย่าให้ตามที่คิดไว้เด้อค่ะ860จับคู่เป็น60
โอ้
86 90 80เด้อค่ะ
ค่ะ
ครับพี่น้อง
ที่ถูกมันออกเลข8กับเลข6ในใจก็อธิษฐานว่า ตัวมักคือ0ตัวสุดท้ายก็ 0ตามที่คิดไว้อีหลีค่ะ
ค่ะ หมายไว้เนาะค่ะ ใส่ปู่เพิ่นสิประทานพรให้เนาะค่ะ
จ้า
3ตัวตรงๆเนาะงวดมื้ออื่น
แม่นขอให้ได้ 3ตัวตรงๆเด้อให้
รัฐบาลไทย ค่ะ
FC ทุกคนทุกช่องทั้ง3ช่องเนาะค่ะ
ค่ะ
ให้ได้นำกันเนาะค่ะไปไทยมื้ออื่น3 ตัวตรงนะคะ
ค่ะ
ยายน้องโพชอบตัวใดมากที่สุดครับ
มัก60มากเลย
โอ้โห พี่น้องจัดเต็มพี่น้องครับ ยายน้องโฟบอกว่ามั่นใจมาก
ใช่
6006 ครับพี่น้องครับ จะได้กระจด
ค่ะ
อันนี้คือแนวทางนะคะ
แคปไว้แคปไว้
ชอบ
ครับ
แนวทาง
06
ครับ
อืม
ครับพี่น้องของยายน้องโฟเนาะ
เป็นแนวทาง
มักกะเอาเนาะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นแนวทางให้ FC
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
แม่นค่ะ
ทั้งสามช่องทั้งบาวเชียงคานทั้งวิถีชาวบ้านและ
ชมเด้อ
แสงทองพารวย
แสงทองพารวยค่ะ
ค่ะ
ขอให้ FC ได้ปังๆเฮงๆทุกคนนะคะ ขอให้เขาสามตัวตรงนะคะ
ค่ะ
ครับผมที่
ครับผม
นี่วิถีชาวบ้านก็ต้องขอขอบคุณยายน้องโฟนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับพี่น้องโอ้
68
68 พี่น้องครับโอ้
ค่ะ อย่าฟ้าวเด้อล่ะ
แม่นสิ แม่นสิออก 68 86แล้วบ่พี่น้อง
มันออก67 67 หรือบ่
เออ
อืม
ครับแล้วก็ที่ขาดบ่ได้คือต้องขอบคุณ FC นะครับพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเราขาดจังได๋ก็ขาด FC บ่ได้ครับพี่น้องครับ ทั้ง3ช่องก็ต้องขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ทั้งสามช่องเลยเด้อค่ะ
ค่ะ